หลอนจนตายต้องตายแล้ว เออนั่นแหละ เราจะหลอนแล้วแหละรอบนี้ไม่น่าไหว เฮ้ยโหคุณชอบยิงแรงอย่างเงี้ย กระตุก มานาหมด หลอนอยู่หลอนอยู่ เราต้องพูดเบาๆคนไทยครับคนไทยด้วยกัน ไล่อะไรไล่ไม่ได้ผมหลอนอยู่ ต้องจับจังหวะดีๆ เฮ้ยแต่ไม่มีใครเอาเอาผมเลยนะ ก็สบาย เฮ้ยโคตรดีอะ skill เนี้ยใช้ดีๆอะดีมากเลยนะ skill หลอนนะ อยู่ไหนแล้วพระ พระวิ่งโคตรเร็วเลย หลอนไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยผมโดนอะไรวะ โหน่าจะจบยาวอะรอบนี้น่าจะนาน ไม่โดน ไม่ตาย เฮ้ยเขาตีผมแล้วว่ะ อืม เฮ้ยผมต้องเอา เขาตีผมแล้วว่ะ เขาตีผมว่ะ จบเลย เขาตายว่ะ ก็เอาไอ้นี่ออกก่อน เดือดว่ะ รอบนี้เดือดว่ะ เออ โอ้โห เขาจับทางได้แล้ว นี่มันตัวแปรแบบเจนุสุเกะอะ <laughs> ตัวแปรอะไรเมื่อกี้ไม่ต้องมีหลอนก็ได้มั้งผมแม่งหลอนเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรอะ damage ก็ไม่มีตีเขาก็ไม่เข้าก็หลอนดิ อ๋อ Calling of Lion อย่างเดียว มันมาแล้ว Crusader มันมาเปิดแล้ว พระเราก็วิ่งเข้าไปก่อนแล้ว ไม่มีดิสของ Discord แล้วไม่ต้องคุยอะไรกันทั้งนั้น แม่งเอ้ย หลอน อูกระตุกหลอนไปดิหลอนใครอีกหลอนหลอนพระหลอนพระ หลอนหลอนโดนสลามอมหลอนดิหลอน หลอน ล็อกขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย Crusader อย่ามายุ่งกับฉัน หลอน หลอนไปดิ หลอนอุ้ยมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้ว หลอน หลอน เดินงงเดินงงเดินงง หลอน หลอน ล็อกขาแล้วก็เอาชูล่าสไตล์ปิดท้ายครับปึกเอาไปใส่ใส่ Crusader ว่ะ เวรละ เฮ้ยพระมันยังไม่ตายพระตายยังหลอนก่อนต้องหลอนใส่พระก่อน พระอยู่ไหน เดี๋ยวพระมันฟื้นคืนชีพ หลอนให้ หลอน เฮ้ยผมต้องปิด auto อ่ะมันสะท้อนเจ็บ จะตาย หลอน รอรอโอเปอร์มารอโอเปอร์มาแล้วก็หลอนยาวๆหลอน เดินงงเดินงงเดินงง เดินงงล็อกขาแล้วก็หลอนเดินงงเดินงง เออมาแล้วโอเปอร์มาแล้วหลอนรัวๆหลอนรัวๆหลอนรัวๆ มันพุ่งใส่ผมหลอนหลอน เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะมันกดได้ทันพอดี หลอนหลอน หลอน ตีมต่อยมันผมจะตายเองเปล่าวะ โอ้โหสะท้อนโคตรเถื่อนเลยผมต่อยไปกี่หมัดเมื่อกี้เลือดผมหายเห็นปะ ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่หลอนผมทำได้แค่หลอนจริงๆ อย่าไปดิอาต่อย Crusader เลยครับ ตอนในเรามีดูดเลือดเยอะไง หน้าที่เรารู้หน้าที่พอ หลอน หลอนอย่างเดียว <laughs> ทิทิขาหลอน เจนโนล็อกขาทิทิขาหลอนนึกว่าแข่งเรือหางยาว <laughs> เดี๋ยวผมหลอนให้ จริงๆตี้คุณต้อมนี่แบบไปล่าไปนี่ได้ดีๆเลย หลอนหลอนสอนหลอนสอนหลอนสอนหลอนหลอนสองคน ทำอะไรคุณต้อมทำอะไรคุณต้อมฉัน อ่าหลอนไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยผมโดนผมโอ้โหสไนรูดแป๊บเดียวนั่นแหละ หลอนตัวนี้ก่อนหลอนตัวนี้ก่อนรูดเด้อรูด เดี๋ยวเดี๋ยวครูเซเดอร์ไม่ต้องมายุ่ง หลอน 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 ตัวไหนไอ้ตัวนึงอะ โอเคเหลือหน้าที่หลอนละ ของเราคือหน้าที่หลอน <laughs> หลอนรัวๆโอเปอร์หลอน โกงเลยโอเปอร์คู่กับหลอน เฮ้ยผมหลุดหลุดรัศมีวะ โอเปอร์คู่หลอน หลอนกันต่อ แต่ได้ไม่สามเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องตีอะไรทั้งนั้นครับเราหน้าที่ของเราครับ ไม่ต้องเปิด auto ด้วยครับหน้าที่ของเราครับ damage ไม่ใช่ครับ คือเข้าไปหลอนตรงนี้ครับกลางวงครับกลางวงครับสามตัวนิ่มๆหลอนตรงนี้ครับอือหือหลอนหลอนหลอน อื้อหือโคตรเยอะนัวดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีจริงๆอ้าวตายว่ะ เฮ้ยแตกว่ะ ตาเขาแตกแล้ว หลอน การสตันได้เลือดเยอะๆหน่อยนี่นะ Steel Body เราวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็หลอน ผมว่าได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่